สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้อาจารย์ติงต๊องสิมาเฮ็ดกับข้าวแลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ แต่ว่าสิเฮ็ดเป็นบ่เป็นนะครับ แต่ว่าสิแซ่บบ่แซ่บนะครับนะ มื้อนี้อาจารย์ติงต๊องสิลาบบักหอยครับ ลาบหอยครับ มื้อวานนี้ไปเก็บหอยมานะพี่น้อง อาบน้ำมาแล้วก็เลยสิมาเฮ็ดกับข้าวลองเบิ่งนะครับว่าเมนูนี้สิแซ่บบ่นะครับ ครับ เฮ็ดเองชิมเองนะครับ <laughs> ครับผม ตอนนี้ไปเบิ่งเลยครับว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับ อาจารย์ติงต๊องก็บ่ค่อยถนัดเรื่องกับข้าวปานใดนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับผม ขั้นแรกอาจารย์ติงต๊องซอยหอมไว้นะครับ ซอยหอมนะครับเนาะ อันนี้ก็หอยครับผม หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ครับ ครับผม เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปนี่ อาจารย์ติงต๊องจะเอาหอยมาซอยนะครับ พี่น้องเนาะ ครับ ซอยก่อน ซอยพร้อมที่ปรุงนะครับเนาะ ตอนนี้ก็คั่วข้าวคั่วนะครับ คั่วคั่วอยู่ มื้อนี้เป็นเมนูพิเศษครับ เมนูพิเศษ ก้อยหอย ลาบหอย โอ้ย <laughs> แม่นครับ แม่น ลาบหอยครับ ลาบหอยมื้อนี้ สิลองเฮ็ดเบิ่งครับ อาจารย์ติงต๊องเป็นพ่อครัวเองนะครับ พี่น้องมื้อนี้ ลองเบิ่งกัน สิแซ่บบ่ครับ ครับผม กำลังซอยนะครับ ซอยหอยเป็นอันชิ้นๆ นะ ชิ้นน้อยๆ นะครับเนาะ
หั่นก็หั่น
กำลังหั่นนะ
เฮ็ดหยังล่ะอาจารย์
ก็สิ
ลาบหอย ก้อยหอยลาบหอยติ
ลาบ แม่นครับ แม่น
เฮ็ดแซ่บบ่น้อ
สิลองลาบเบิ่งนะครับ ก็บ่ค่อยถนัดปานใดนะครับ แต่ว่าสิลองเฮ็ดกับข้าวลองชิมเบิ่ง ว่าผู้นั้นเฮ็ดผู้นี้เฮ็ดมันแซ่บเนาะ แต่ที่ต้องแบบตำสูตรขึ้นมานะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งกันมันสิแซ่บบ่
ลอง
ซอยเป็นว่าซอย ซอยเป็นชิ้น ชิ้นนะ แล้วก็ซอย ขั้นตอนต่อไปก็ตำ เพิ่นตำอิหยังนั่นนี่ ข้าวคั่วเนาะครับเนาะ <laughs> ข้าวคั่วครับพี่น้อง ตำข้าวคั่วให้มันละเอียดก่อนครับ ต้องตำใหม่ๆ เพิ่นว่า เพิ่นว่าให้ตำใหม่ๆ มันค่อยหอมเนาะครับเนาะ อาจารย์ติงต๊องก็เลยมาตำก่อนครับ ตำให้มันหอมเพิ่นว่าใหม่ๆ เนาะครับเนาะ คั่วใหม่ๆ แล้วก็ตำเนาะครับ หอยเอียงผักผมก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมสิปรุงแล้วเนาะครับเนาะ ต้มแล้วครับ ต้มแล้ว หอยต้มแล้วเรียบร้อยแล้ว ครับพี่น้อง ถึงขั้นตอนปรุงกันเลยครับ ขั้นตอนปรุงครับ ตอนนี้ต้องปรุงก่อนนะครับเนาะ บัดนี้ก็สิใส่ผงนัวนะครับเนาะ ผงนัวลงไปแล้ว บัดนี้ก็สิใส่ข้าวคั่วนะครับพี่น้อง ข้าวคั่ว ว่าอาจารย์ต้องมักข้าวคั่วใส่หลายๆครับ แล้วแต่มัก แซ่บนะครับเนาะ เป็นนัวดีหมดเลยครับ อันนี้ก็บักนาว นะครับเนาะ ใส่บักนาวครับ บัดนี้ใส่บักนาวกัน ปื๊ด ชิ้น สองชิ้นนะครับเนาะ สองชิ้นกัน บีบลงนะพี่น้องเนาะ บีบลง อันนี้ก็จะบีบลง สองชิ้นพอดีนะครับเนาะ อันนี้ถึงขั้นตอนใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่น้ำปลา ชิมมันก่อนนะครับเนาะ คนมันผสมมันเลยชิมมันก่อนนะครับพี่น้องเนาะ มันแซ่บบ่ คนครับ คน มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พริกครับ ใส่พริก ขั้นตอนใส่พริกนิดหน่อยนะครับนะ โอ้ย คือสิแซ่บจังเนาะ น้ำลายไหลนะพี่น้อง น้ำลายเหี่ยครับ ใส่พริกนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะครับ เพราะว่ามันมีพริกสดอยู่แล้วครับ เป็นตาแซ่บแต่เนาะ เนาะ นัวดีนะครับ ออกมาน้ำลายไหล เดี๋ยวชิมมันก่อนครับพี่น้องเอ้ย อย่าน้ำลายไหลนำผมเด้อ ให้ผมชิมมันก่อน แซ่บบ่ครับ แล้วก็ โอ้ ช้อนเป็นใหญ่แท้เนาะ ปากสิบ่กว้างบ่เนาะ <laughs> ชิมมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ช้อนมาแล้ว เดี๋ยวชิมก่อนครับ ใส่อีกรอบครับ มะนาว มันบ่ถืกใจนะครับ มันบ่แซ่บ เดี๋ยวที แซ่บอยู่ครับ แซ่บ แซ่บ ผู้ใดมักส้มก็ใส่ส้มอีกนะครับนะ แซ่บครับ รสชาติโอเคได้อยู่ แซ่บแต่ผมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าน้ำลายไหลนำผมเด้อ <laughs> เฮ็ดเองก็ต้องแซ่บนะครับ ครับ ผสมเลยเด้อครับ ผสมแล้ว เมื่อกี้ก็ ครับ แซ่บแล้ว บัดนี้ก็สิ ครับ แบ่งใส่ถ้วยก่อนนะครับ ไปกินกับข้าวเลยบัดนี้ครับ อาหารแลงครับ อาหารแลง ครับผม โอเคครับ ฉันตักข้าวมาโลดบัดนี้ครับ กินข้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ สิแซ่บบ่แซ่บบัดนี้ เบิ่งอาจารย์ต้องกินก่อน ชิมกับข้าวเบิ่งนะ โอเคครับ โอเค ถ้าตามสูตรเขาเป๊ะเลยครับพี่น้อง ครับ พอแซ่บแล้วก็อาจารย์ติงต๊องก็สิขอกินข้าวกันด้วยครับเด้อ จบคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเฮ็ดกับข้าวใหม่นะครับเนาะ หัดเฮ็ดครับ อาจารย์ติงต๊อง